เราจังขายราคาถูกได้นะครับแต่ว่าบริการประกาศคนขายตัวอย่างใดนะครับส่งส่งหอดเมื่อพีเมื่อน้องบ้านเฮานะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับเบิ่งวันเดือนปีผลิตได้ได้คุณแม่เด้อเป็นของดีมีมาตรฐานนะครับ
สวัสดีจ้าวันนี้นะคะมาทำบุญใส่บาตรแล้วก็แวะมาซื้อของที่ตลาดนัดค่ะ วันนี้มีตลาดนัดด้วยนะคะได้ช้อนค่ะ ช้อนไปตักอาหารค่ะสามคัน
มาตรฐานไอ เอสโอสองพันนะครับ
สามคันสามช้อนสามชิ้นยี่สิบบาทค่ะ
ครับผมเป็นของโรงงานอย่างดีนะครับบ่แม่นของเลียนแบบแหกตาเอามาขาย
ได้ช็อกกันมดนะคะนี่ช็อกกันมดช็อกกันแมลงค่ะ
นะครับทีมงานของลูกของหลานเอามาขาย
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดเทศบาลบ้านเพชรตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
เออ เจ้าของดีๆคุณแม่เอาเจ้าของสดๆครับมาเบิ่งห้อยโรงงานยังอุ่นๆอยู่นะแม่เนาะ
มานะคะมาเลือกซื้อเลือกหาค่ะบรรยากาศผู้คนมาเลือกซื้อเลือกหา หาซื้อของใช้ค่ะ
นี่นะครับทีมงานของลูกของหลานกำลังทางด้านของใจเชียงตัวเอามาให้พี่น้องกันแล้วนะครับคุณแม่
ราคาย่อมเยานะคะอยู่ที่วัด หรดีนะคะตั้งอยู่ในวัดหรดีเทศบาลบ้านเพชรภูเขียวชัยภูมิ มานะคะ มาเลือกซื้อเลือกหาไปด้วยกันค่ะ
หรือว่าจะเป็นเครื่องแป้งเครื่องสำอางนะครับ
บรรยากาศการมาเลือกซื้อเลือกหาค่ะ
แค่พูดยังกันแม่แค่จ้าบอกครับแต่ผมมาตัวน้อยเล็กกว่านี้มีหลายราคาได้แม่หลายสีนะครับ
อยู่ที่เทศบาลบ้านเพชรตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ เพิ่งเลือกได้สองอันนะคะ มานะคะ
เอาที่ใดก็ครับหรือว่าจะเป็นเอาที่นี้ก็ได้นะครับที่นี้เชื่อ
มีตัวหนีบผมด้วยค่ะ ราคาก็ไม่แพง ยี่สิบบาทค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นแชมพูรีใจแพนทีนเฮดแอนด์โชเดอร์แต่ผมมีกันทุกรูปแบบนะครับมีกันหลายอย่างนะครับ
ตัวหนีบผมค่ะ นี่คือตัวหนีบผมกิ๊บหนีบผมนะคะ กิ๊บหนีบผมสวยๆงามๆค่ะ
ทั้งด้านของสบู่ครับไม่ว่าจะเป็นนกแก้วโคเฟกนะครับอินทูเรียนคาสันฮาวานีครับผมไม่ว่าจะเป็นสบู่ลักสบู่แช่
ยี่สิบบาทพอซื้อนะคะ เลือกเป็นผู้หญิงค่ะ เป็นผู้หญิงต้องหาความสวยความงามค่ะ
ครับผมช่วยกันเป็นแพ็คในคิดราคาพิเศษได้แน่เลย
กิ๊บหนีบผมค่ะเป็นพลาสติกค่ะเป็น
ครับผมช่วยกันเป็นแพ็คคิดราคาพิเศษนะครับไม่ว่าจะซื้อเป็นก้อนครับเป็นประหยัดในการมีขายให้กันไปนะครับใส่ใจพี่ใส่ใจน้องอยู่มือนี้ครับกับทางทีมงานของเราบริการกันแบบกันเองกันเองนะครับเนาะ
เป็นพลาสติกก็มีไม่ใช่พลาสติกก็มีนะคะ หลากหลายสีให้เลือกนะคะ มีเป็นแพ็คค่ะมาเริ่มแล้วนี่คือกิ๊บหนีบผมนะคะ มาเลือกซื้อเลือกหาค่ะ ผมยาวๆแบบนี้ก็ต้องหากิ๊บมาหนีบผมค่ะ
มามือนี้กันมาขอเป็นลูกในบ้านมาขอเป็นหลานในทางที่พออยู่ในบ้านเฮาหลานะแม่เนาะ
สีสันสวยงามนะคะดูนะคะ สีสันสวยงามเลยค่ะ
นี่แหละครับลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์กลับมากับเสียงพิณเสียงแคนแห่งความมวลซืนนะครับเนาะ
กิ๊บหนีบผมกิ๊บหนีบผมเป็นรูปหัวใจก็มีนะคะ
หรือว่าต้องการอยากได้สินค้าดีราคาถูกทั้งด้านของสินค้าพลาสติกนะครับ
มาช่วยเลือกซื้อเลือกหาค่ะยี่สิบบาทนะคะราคาย่อมเยาค่ะ ที่ตลาดเทศบาลบ้านเพชรตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ
เป็นถ้วยถังเป็นกระมังตะกร้าตะแกรงตะกร้าใส่ถาดตะกร้าใส่ผา
อ่า มีตัวหนีบผมด้วยค่ะมาแล้วตัวหนีบผมสวยๆอะค่ะ
ที่ว่าจะเป็นตะกร้าผาอ้อมมูมีฝาปิดสีสวยๆงามๆมาโดยเรื่อยซื้อหากันได้ได้ ทางทีมงานของเราเปิดบริการกันแล้วครับสำหรับช่วงนี้เวลานี้นะคุณแม่เนาะ
สีชมพูหนีบผม ตัวหนีบผมนะคะ เลือกซื้อเลือกหาเลยค่ะ
เมื่อเอาแม่เอาถ้วยเอาจานครับช่วยกันยกเลยยกชุดที่ราคาพิเศษกันไปเลยนะครับ
อ้าวหลอดก็มีมีของเล่นก็มีอ่าไม้จิ้มฟันค่ะ ไม้จิ้มฟันนะคะ สิบบาท สิบบาท ราคาย่อมเยาค่ะ ที่ตลาดเทศบาลบ้านเพชร ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ
ครับเลือกซื้อหากันในราคาที่บ่แพงครับผมทางด้านของใจเชียงแก้วนะครับ
มาดูนะคะผู้คนพากัน มาเลือกซื้อเลือกหาค่ะ ที่ตลาดเทศบาลบ้านเพชร ตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิตอนนี้
เป็นก้อนตะเลีครับที่เล็กอย่างปลาเล็กที่ทานนะครับสินค้าครบวงจรครับโยมนี้
น้องนางก็กำลังเลือกซื้อเลือกหาเช่นกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ทางช่อง YouTube อุดม Channel นะคะ
ประเทศได้เงินสิบบาทคุณแม่ถ้าไม่ไงตรงนี้สิบบาทครับหรือว่าจะเป็นยี่สิบเก้าสามสิบเก้าตามขนาดไปเลยนะครับ
ทางช่อง TikTok บรมิตรสองสี่หกสองค่ะ บรรยากาศการเลือกซื้อเลือกหานะคะ ราคาย่อมเยายี่สิบบาทค่ะ
สินค้าราคาพิเศษนั้นทุกอย่างยี่สิบนะครับด้านหน้าในทุกอย่างยี่สิบกันไปเลยนะครับ
มานะคะมาเลือกซื้อเลือกหาไปด้วยกันค่ะ
ถ้าไม่ว่าจะเป็นกระต่ายน้อยกระต่ายน้อยครับเออหรือว่าจะเป็นตลาดทิชชู่จังสี่กับหกตัวละยี่สิบบาท
ตลาดเทศบาลบ้านเพชรตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ อ่าตอนนี้ตอนเลือกซื้อเลือกหาก่อนนะคะ
ซื้อกันเป็นแพ็คคิดราคาส่งราคาส่งในกันไปเลยครับทางทีมงานของเราบริการกันแบบกันเองกันเองครับผม
กำลังเลือกซื้อเลือกหาค่ะตอนนี้จะไปหายาง รัดผมค่ะ หาก่อนฝั่งทางนี้ก็มีนะคะ อ่า ถัดไปก็จะเป็นเสื้อผ้าตรงนู้นก็จะเป็นร้านค้ายเสื้อผ้านะคะ
กระติกน้ำแข็งบ่แม่เอาเบอร์ใดครับผมใช้โจนะครับ
มาเลือกซื้อเลือกหานะคะ
เบอร์สิบเอ็ดนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นสูบค่ะ
เออรุ่นนั้นราคาเก้าสิบเก้าบาทหรือว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาจากน้อยกันร้อยเก้าสิบเก้า
สูบสูบรถนะคะ สูบค่ะ ค่ะ
ร้อยสามเก้ารุ่นกลางคุณแม่เรียกเอา
มาเลือกซื้อเลือกหาค่ะ ที่เทศบาลบ้านเพชรภูเขียวชัยภูมินะคะ ตรงนี้คือตะแกรงค่ะ ตะแกรงนะคะ ตะแกรงตะอาหารที่นะคะ
ครับผมที่แม่เพียงเพื่อการค้าใดกับทีมภาพทางทีมงานของลูกของหลานเรานะคุณแม่เนาะเปิดขายกันแล้วในราคาที่ประหยัดประหยัดครับ
มาเลือกซื้อเลือกหาไปด้วยกันนะคะที่ตลาดเทศบาลบ้านเพชร ตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ
สินค้าครบวงจรคุณแม่เป็นหมอหนึ่งหมอซิ่งนะครับสินค้าพลาสติกเกรดเอหรือว่าจะเป็นสินค้าอารมณ์เนียมครับของ
บรรยากาศการเลือกซื้อเลือกหาของใช้นะคะ ตอนนี้ได้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะบรรยากาศค่ะ
สาแค่ทั้งคืนนะครับและเป็นหมอชุดครับผม
ยี่สิบบาทนะคะเลือกซื้อเลือกหาไปเลยค่ะ
หรือว่าจะเป็นกระทะหูกระทะด้ามนะครับกระทะเนื้อย่างเกาหลีหรือว่าจะเป็นไม้ตะเกียบมันของคือกันนะแม่เนาะ
ราคาย่อมเยาค่ะ เลือกซื้อเลือกหาตอนนี้ เลือก ซื้อของก่อนนะคะ ตอนนี้จ้า
ไม่ได้เกือบมาละสิบบาทครับผม